สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาดู X-Series Speed สี่ ประตูเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ ไปดูกันเลยจ้า สีเทาแลมโบมาใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม จ้า โลโก้ isuzu ใหม่ สีแดง สเกิร์ตหน้าพร้อม Kevlar ลายมาใหม่ ไฟหน้า Bi-LED โปรเจคเตอร์ พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอก หล่อเหลือเกิน หลังก็หล่อไม่แพ้กัน ล้ออัลลอยสีดำขอบ สิบหก เงาวับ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  คอนโซล สีดำตัดแดง สไตล์ X-Series พร้อมจอและกล้องถอยหลัง เบาะนั่งสบาย สไตล์คนพัน X ผู้หญิงอย่างเราก็ขับกระบะได้ ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เจอกันที่ isuzu Auto Center เท่านั้นนะคะ